สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาปลูก ไผ่ซางหม่น ปลูกไผ่หนึ่งครั้งอยู่ได้100 ปี จริงไม่จริงผมไม่ทราบนะครับ แต่เขาบอกว่าไผ่100 ปีจะออกดอกหนึ่งครั้งนี่ครับผมปลูกไผ่ซางหม่อนจากเมล็ด นี่ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ ลองเอาไปทำได้นะครับ ผมสั่งมานะครับต้นละ10 กว่าบาท ถุงละ10 กว่าบาทนะครับ นะฮะไผ่ซางหม่อนจากเมล็ด เนี่ยผมปลูกครั้งนี้ถ้าเขาบอกว่า100 ปี ถึงจะออกดอกนี่ครับ ผมสามารถกำหนดได้เลยว่าไผ่ผมปลูกครั้งนี้อีก100 ปีนะถึงจะออกดอก นี่ครับไผ่ซางหม่อน ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชมกด Subscribe กดแชร์ได้นี่ครับติดตัวแล้วครับนี่ผมบอกนะฮะติดตัวแล้วครับเนี่ยไผ่ซางหม่อน ที่ผมซื้อมาถุงละ10 กว่าบาท เพาะจากเมล็ดนะ ถ้าเพาะจากกิ่งมันจะใหญ่กว่านี้นะครับนี่จากเมล็ด ต้นมันเล็กนิดเดียวนะครับเนี่ย นี่ครับผมปลูก ตลอดแนวผมบอกไว้ได้เลยเนี่ย ปลูกริมคลองเขาบอกว่า มีคนเขาบอกผมว่า ไผ่ชอบน้ำผมก็เลยปลูกริมคลองเนี่ย คลองน้ำปลูกจากคลองห่างประมาณสัก เมตรนึงประมาณเมตร50เนี่ย แนวนี้นะครับผมปลูกไผ่ซางหม่อนไว้ทั้งหมดผมพาไปดูต้นที่2แนวนี้ผมปลูกประมาณ100 กว่าต้นนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนเลย นี่ฮะ นี่ก็มันนี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ฮะ ไผ่ซางหม่อนจากเมล็ดนี่ฮะ ติดแล้วครับ เนี่ยแตกยอดแล้วเนี่ยเป็นแล้วครับ นี่ฮะ นะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ ไผ่ซางหม่อนแนวนี้ทั้งแนวนะครับยันตลอดคลองคือริมคลองผมปลูกไผ่ซางหม่อนทั้งหมด นะฮะ แฝกผมก็ปลูกแต่ยังไม่ขึ้นไม่ดีเนื่องจากว่าตอนนั้นผมสั่งแฝกมาแล้วปลูกหน้าแล้งมันตาย นะครับนี่ฮะ ไม่ตายนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ท่านผู้ชมคนไหนสนใจ นะครับ ผมปลูกครั้งนี้ก็อยู่อีก99 ปี นะครับเนี่ยตลอดแนวนะครับ แล้วอยู่ใกล้ริมน้ำผมว่าน่าจะลำใหญ่ มีคนเขาบอกผมนะครับว่า ถ้าจะปลูกไผ่ซางหม่อนให้ปลูกอยู่ริมน้ำ นะฮะ เมื่อมีคนเขาไปซื้อไผ่จากเมืองเหนือมาเขาบอกเขาอยู่ริมน้ำหรือทำลำน้ำ นี่ครับ จะทำให้ลำใหญ่ ไผ่ซางหม่อนผมก็เลยมาปลูกแนวคลองทั้งหมดนี่ครับ ติดกับแนวคลองนี่ครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปปลูกได้นะครับมีคลองแนวน้ำนี่ฮะห่างประมาณสักเมตรหรือเมตร20หรือ2 เมตรก็ได้ นะครับนี่ครับ ตลอดแนวของผมคือไผ่ซางหม่อนทั้งหมด ยันสุดคลองนู้นนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับไผ่ซางหม่อน นี่ฮะ ระยะที่ปลูกผมก็อยู่ประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับ นี่ครับระยะที่ปลูกนะครับแต่ละต้นแต่ละต้นอยู่ประมาณ 4-5 เมตร วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ